สวัสดีครับ กลับมาพบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับผมเป็น คลิปสั้นๆกันแล้วกันครับ ผมเป็นการ พามาเบิ่ง หญ้าที่ป้าหน่อยเราส่งมาให้ครับป้าหน่อยเมืองพิบูลครับเอื้อยทาง อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ พอดีเรา ขยายพันธุ์หญ้าไว้หลายครับอยู่ทางอุบลพอดีเราเลี้ยงงัวหรือว่าเลี้ยงควายไว้หลายนะเพิ่นก็เลยจำเป็นต้อง ปลูกหญ้าครับ คันผู้ใดบ่มีแปลงหญ้าเนี่ยก็สิลำบากแน่ครับ หน้าฝนหน้าแล้งหรือว่าหน้าหยังก็ถ้าบ่มีหญ้านี่ก็เราก็หาให้มันกินลำบากก็เป็นการ เฮ็ดให้เราเมื่อยไปอีกแบบหนึ่งครับก็สู่ ทางที่ดีก็คือการเตรียมการต้องมีแปลงหญ้าเป็นของเจ้าของครับ พอดีเราส่ง ตัดท่อน พันธุ์หญ้าหวานมาให้ครับนี่เป็นหญ้าหวานอิสราเอลมันเป็นต้นเตี้ยๆไหมครับ ต้นเตี้ยๆพอดีว่า สนใจอยากปลูกไว้คือกันครับเพราะว่าสิมี <laughs> อยู่ในนี่ปลูกแค่เนเปียกับไว้ กินรีไว้นะครับ วันนี้ก็ได้สนใจตัวนี้เพราะว่ามันเตี้ยของเนเปียมันสูงเกินไปผมก็เลยว่าเห็นตัวนี้เตี้ยดี ก็เลย ทักไปหาป้าหน่อยป้าหน่อยเพิ่นก็ใจดีครับส่งมาให้ฟรีๆแล้วครับประมาณ200กว่าท่อนครับเพิ่นตัดออกมาให้แล้ว วันนี้ ประมาณเกือบๆอาทิตย์นึงแล้วครับนี่บ่ทันได้มีเวลาปลูกกันลงไปเมื่อวานนี่ เพราะว่ามันก็เริ่มงอกเริ่มหยังนี่ผมก็เลย สิหาหม้องปลูกซะแล้วครับมื้อนี้ฝนก็บ่ทันได้มาอยู่แต่ว่าก็พอดีแหละคันปลูกไว้ก็ หญ้าหมู่นี้ก็ปลูก อากาศร้อนๆเอาๆแหน่ก็ฝนรินมาใส่แหน่ก็สิ แตกขึ้นพอดีครับอันนี้ไว้ในถุงแตกขึ้นก่อนเลยครับเพราะว่า เนื่องด้วยว่าอากาศมันร้อนแล้วก็มันหลายมื้อนะครับผมมาพามาเบิ่งการแตกตาของเขา เนี่ยครับ แตกออกทุกข้อตามข้อนี่เลยแหละครับ อันนี้เป็นหญ้า ตระกูลเดียวคล้ายๆกันกับตระกูลของเนเปียครับเป็นท่อน เนี่ยครับคันปลูกว่าท่านก็ออกจังซี่ครับ การแตกตาของเขานะครับออกน้ำคอก็ยังป่องเป็นป่องเป็นป่องอย่างนี้คือกัน ผู้ใดสนใจอยากได้ก็ บอกใต้คอมเมนต์ผมเลยครับผมก็สิติดต่อทางป้าหน่อยเพิ่นให้ครับพอดีเพิ่นก็เราปลูกไว้หลายอยู่เป็นแปลง เราเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายครับป้าหน่อย ทางโคกอุบลนี่ครับเป็นการแตกตาของเขา <laughs> แตกทุกอันครับ นี่ถือว่า เป็นท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์ครับบ่รีบบ่อันนี้ ครับมีหากมีหยัง พร้อมเกิดพร้อมหยังลงดินนี่ แทงขึ้นทันทีครับในหมู่บ้านนี่ ผมมาขุด ปลูกเนี่ยครับ ผมสิ เบิ่ง นี่ก็รอฝนลงมาใส่อีกหน่อยเนี่ยมันก็แตกออกมาแล้วครับมันแตกออกมาอยู่แล้วเมื่อวานนี้ก็ได้ วิธีการปลูกของผมก็คือก็ขุดนี่ครับผม ใส่ผสม ขี้หมูหรือว่าผู้ใดมีขี้ควายก็ผสมลงไปอีกหน่อยครับการปลูกก็คือ ขวดดินออกนะครับขวดดินออก นี่ครับเราก็วางลงสีเลยครับนี่ วางลงเพราะว่ามันสิแตกขึ้นน้ำตานะครับ เนี่ยเขาวางนอนจังซี่เลยครับ แล้วก็เอาดินถม ให้จนมิดแบบนี้แหละครับเนี่ย เดี๋ยวมันก็แตกของมันขึ้นมาเอง เพราะว่าคันเราปลูกตั้งแบบซี่ก็ มันก็สิถม มุตาลางตาหยังก็สิบ่ นี่ปานใดป้าหน่อยเราแนะนำว่าให้ปลูกนอนนะครับก็แล้วแต่คนปลูกครับแต่ว่า ในกรณีที่ผมปลูกนี่ ผมก็เล่นปลูกนอนจังซี่แหละครับเคยปลูกในเปียอยู่ปลูกในเปียนี่ตั้งขึ้นจังซี่วันนี้ พอตาบน แล้วมันถือ อันนั้นถือแดดถือนั่นถือนี่บางเทื่อมันก็รีบมันก็ฟอไปครับบางเทื่อ ข้างบนมันก็แห้งไปจังซี่ ก็เลยเล่นเอานอนแบบซี่ครับใส่สูตรนอนเอา ก็ขุดไว้ นี่ครับมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็ปลูกไว้จังซี่แหละครับปลูกไว้แซมกันไว้เพราะไว้ขยายพันธุ์ครับ เราให้มา200ท่อนก็คิดว่าสิเอามา ปลูกมาขยายไว้ครับ ก็เหลืออยู่ส่ำนี้ครับเมื่อวานก็ปลูกไปแน่ นี่ครับผมก็สิได้ไปหาหม้อง ปลูกไว้นำคันแท้ครับ หญ้าหมู่นี้บ่ มักน้ำจนเกินไปครับแต่ว่าก็ ขาดน้ำก็บ่ดีครับ แต่ฉะนั้นเราก็ต้องเบิ่งความเป็นไปนะครับ สำหรับผู้ใดมีแปลงมีหยัง ถ้ามีระบบน้ำดีๆนี่โอ้งาม แตกออกตลอดปีตลอด นี่แหละครับ จะได้มีหญ้ามีหยังให้กินสำหรับผู้ใดที่อยากเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือว่าเป็นทางเลือกใหม่ ก็แนะนำไว้ครับก็ หญ้าสำคัญที่สุดครับหญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์นี่สำคัญที่สุด อันนี้เป็นผมพายางมาเบิ่งนี่นะครับ นี่ผมขุดศอกต่อศอกเลยครับพื้นที่เขาใส่พื้นที่บ่หลายดอกปลูกไว้ทั้งกันแท้แบบเสียครับปลูกไว้แดนกันแท้ ทางพุ่น ของป้าเพิ่นก็เลี้ยงงัวคือกันเพิ่นปลูกกินรีไว้ของผม เอามาแซมไว้จังซี่ครับขุดไว้จังซี่นะ หลุมเป็นหลุมเป็นหลุมต่อเนื่องกันไปเลยครับ ครับนี่จะเป็น แปลง ลอง ปลูกไว้ครับเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปครับมันก็เป็น ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งครับ ตอนนี้งัว เจ้าของเอาไปไว้อยู่ทาง <laughs> กาฬสินธุ์ไว้นำแม่ครับก็มีโครงการอยู่ว่าสิเอากลับมาเลี้ยงคืน เพราะว่าเจ้าของกลับมาอยู่บ้านแล้ว ครับ จั่งใดก็ ฝากไว้สำหรับท่านที่สนใจในการ คิดที่สิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับก็แปลงหญ้าหรือว่า หญ้าเลี้ยงสัตว์นี่ก็สำคัญที่สุดครับก็ ลองเบิ่งครับอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือหญ้าหวานนี่ครับ หญ้าหวานที่ผม ถืออยู่นี่แหละครับป้าน้อยส่งมาให้ หญ้าหวาน มันขายตาม นั่นทั่วไปก็อาจจะเป็นท่อนละบาท2 บาทแล้วแต่พื้นที่ครับ คือผู้ใด <laughs> อันนี้ก็ขอกันฟรีก็ได้ก็คือจังกรณีของผมนี่ครับป้าหน่อยเรา ใจดีส่งมาให้ฟรีนะครับ ก็ว่าสิหาปลูกน้ำคันแท้แถวแถว คันแท้หน้านี่แหละครับ จังไดได้ก็ ต้อง ขอบคุณไปทุกการติดตามครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆกันแล้วกันครับสิมาหาปลูกแถวๆนี้แหละครับแซมลงไปน้ำคันแท้นี่ครับ เหลือบ่หลายดอกจังใดก็ ลองมาลองเบิ่งเวลามัน แตกอันนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมสิพารีวิวเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เป็นคลิปสั้นๆครับผู้ใดสนใจก็ แนะนำได้เลยครับหญ้าหวานตัวนี้ครับ แตกออกทุกข้อครับ แตกง่าย ปลูกง่ายแล้วก็ ทนพร้อมแล้วก็ งัวควายก็มักกินพร้อมครับ ขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสิลงไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับผม